สวัสดีครับ ppd Channel ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับเมาส์ตัวล่าสุดครับจากแบรนด์ Xtrfy ครับกับรุ่นที่มีชื่อว่า m8 นะครับต้องบอกก่อนว่าครับเมื่อก่อนแบรนด์ Xtrfy เนี่ยครับเคยมีขายในไทยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเลยเพราะ Xtrfy ครับเขามักจะทำสินค้าที่แปลกๆออกมานะครับเมาส์บางตัวก็มีรูปทรงที่เฉพาะด้านมากๆนะครับบางตัวก็แบบไฟ อาร์ จี บี สวยมากๆเลยนะครับซึ่งก็น่าเสียดายครับที่ Xtrfy เนี่ยไม่ได้มีขายในไทยแล้วนะครับแล้วก็เมาส์ m8 เนี่ยครับเป็นเมาส์ที่ผมอยากจะลองมากนะครับเพราะว่าเขาก็มีนวัตกรรมบางอย่างที่มันก็แปลกมากๆนะครับแปลกจากเมาส์ทั่วไปในตลาดนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังกันครับว่าเมาส์ตัวนี้มันแปลกยังไงครับเรามาดูที่ตัวกล่องก่อนนะครับอันนี้จะเป็นภาพของตัวเมาส์เลยนะครับสีเนี่ยครับจะเป็นสีแบบโทนเทาๆตัดกับแดงนะครับเขาเรียกว่าสีเรโทรนะครับผมก็สั่งสีนี้มานะครับแล้วก็มีชื่อรุ่นครับแล้วก็ Design in Sweden นะครับ Xtrfy เป็นแบรนด์ของสวีเดนนะครับแล้วก็เรื่องของสเปคของตัวเมาส์ครับเรื่องของขนาดอะไรต่างๆนะครับเรื่องของเซนเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับโอเคครับเรามา unbox เลยดีกว่าครับว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับเปิดกล่องมาก็จะเจอกับตัวเมาส์เลยนะครับ เดี๋ยวลอกฟิล์มด้านล่างก่อน นี่นะฮะตัวเมาส์ครับจะเป็นสีเทานะครับตัดกับสีแดงครับซึ่งผมว่าสวยแล้วก็เท่มากเลยครับเป็นเมาส์ทรงสมมาตรนะครับแล้วก็มีจุดเด่นบางอย่างเด็ดที่เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็จะมี สาย paracord ครับเป็นสาย ยู เอส บี Type C ครับ แล้วก็เท่มากครับเพราะว่าเขาเป็นสายถักสีเทานะครับแล้วก็ตรงขั้ว dongle เนี่ยกับหัวชาร์จเนี่ยเป็นสีแดงนะครับซึ่งก็ตัดกับสีเทาซึ่งผมว่าเท่มากเลยนะครับนี่มีคำว่า Xtrfy นะครับสวยครับอันนี้สวยสีตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะตามสีตัวเมาส์เลยนะเพราะว่าตัวเมาส์ก็มีหลายสีเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นคู่มือการใช้งานนะครับซึ่งบอกก่อนว่า Xtrfy เนี่ยเขาไม่ต้องลง driver นะครับเพราะฉะนั้นการตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถกดได้ที่ตัวเมาส์เลยซึ่งตรงนี้ดีมากแล้วก็ซองข้างในครับจะให้เรื่องของเมาส์ฟรีสำรองอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ของ Xtrfy นะครับประมาณนี้ครับสำหรับของในกล่องครับเรื่องของน้ำหนักครับเมาส์ตัวนี้ครับผมคิดว่าเบามากนะครับแล้วก็เป็นเมาส์ที่ไม่มีรูนะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับเมาส์ตัวนี้ครับมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า กรัมครับก็ตรงกับที่เขาบอกไว้เลยนะครับซึ่งผมคิดว่าดีมากเลยนะครับคือ ห้าสิบห้า กรัมก็ถือว่าเบานะครับแต่ก็ตัวเมาส์ไม่มีรูเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมเหมือนกันเรื่องรูปทรงครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ทำให้เมาส์ตัวนี้มันแตกต่างจากเมาส์ตัวอื่นทั่วไปครับถ้ามองมุมเนี่ยผมคิดว่ามันคล้ายๆกับ G Pro เหมือนกันนะครับคือมันจะเป็นทรงด้านเท่าๆกันนะครับแล้วก็ไม่ได้มีเว้าอะไรมากนะครับคือตรงเนี้ยปกติเมาส์บางตัวมันจะมีเว้าตรงนี้ใช่ไหมครับให้แบบจับได้สะดวกนะครับแต่เนี้ยมันจะเป็นทรงตรงๆเลยผมคิดว่าคล้ายๆกับ G Pro Wireless นะแล้วก็ตัวเมาส์ดูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะส่วนการจับครับอันนี้ผมบอกก่อนว่าผมเป็นคนจับแบบ claw grip นะครับแต่เมาส์ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันรองรับการจับได้ทุกรูปแบบเลยนะครับปาล์มก็โอเคนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เราอะสามารถวางนิ้วได้นะครับ แล้วก็มันจะสอดรับกับสวิตช์คลิกนะครับ ซึ่งมันก็ตรงตามจุดประสงค์ของที่เขาออกแบบไว้นะครับ ว่าเขาจะทำให้สวิตช์คลิกมันต่ำนะครับ พอเวลาเราจับแบบ palm เนี่ย จุดที่คลิกของเราเนี่ยมันจะใกล้พื้นมากนะครับ เขาบอกว่ามันจะทำให้เราเล็งได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ผมเป็นคนที่จับแบบ claw grip นะครับ ก็รู้สึกโอเคนะ แล้วก็ผมจะบอกว่าคำว่า claw ครับ มันจะแปลว่ากรงเล็บใช่ไหมครับ เวลาเราทำมือเป็นกรงเล็บแล้วมันก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราเอาคลุมกับตัวเมาส์ไปอ่ะ ผมรู้สึกว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันจับแบบ claw ได้โอเคมากๆเลยนะ แล้วก็เอ่อเวลาเราคลิกครับ ผมจะคลิกประมาณตรงนี้นะครับ เวลาเล่นนะฮะ ผมจะคลิกประมาณตรงนี้ แล้วก็รู้สึกว่าจุดคลิกอ่ะมันก็ต่ำดีนะครับ แล้วก็การคลิกของผมอ่ะปกติถ้าเมาส์ทั่วไป เราจะคลิกลงน้ำหนักประมาณนี้ แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมฮะ เราจะคลิกลงไปตรงๆอย่างนี้ครับ แต่ตัวเนี้ยผมจะกดอย่างนี้ ผมจะกดไปด้านหลัง ผมจะกดไปด้านหลังนะครับ ซึ่งมันก็แปลกดี ตอนแรกที่ผมใช้อ่ะ ผมก็ต้องอาศัยการปรับตัวนิดนึงเลย เพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเมาส์ที่เราเคยใช้นะ ปกติเราจะใช้เราก็กดแบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงๆ แต่เนี้ยเราจะเหมือนดันไปด้านหลังนะครับ ซึ่งก็แปลกดีนะฮะ แล้วก็นี่เป็นเสียงคลิกของ Kailh จี เอ็ม แปดจุดศูนย์ ครับ คลิกซ้ายครับ คลิกขวาครับ Scroll Wheel ครับ Scroll Wheel เงียบนะครับ แล้วก็เออแบ่ง step ชัดเจน Scroll Wheel อันนี้ดีมากครับ ผมชอบมาก Backward Forward ครับ หลักๆเป็นสวิตช์ที่เด้งๆดีนะครับ เด้งๆนะครับ แล้วก็ไม่นิ่มนะ เป็นสวิตช์แข็งๆ ซึ่งจุดกดเนี่ย ผมสามารถกดได้ทุกจุดเลย นี่นะครับ ตรงนี้ก็ยังกดได้ครับ ตรงนี้ก็ยังกดได้ ถามว่ามันทำให้เล็งแม่นขึ้นไหม ผมไม่ได้สังเกตเห็นถึงความแตกต่างนะครับ ว่าสวิตช์คลิกต่ำขนาดเนี้ยมันทำให้เล็งได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ผมไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าดีไหมโอเคไหมดีนะครับ ไม่ได้แย่นะครับ ซึ่งเรื่องอย่างเงี้ยครับ มันอธิบายเป็นคำพูดก็ยากเหมือนกันนะครับ ผมแนะนำว่าก็ควรจะต้องลองเองครับ ถึงจะรู้ว่าเอ้ยมันสวิตช์คลิกต่ำแล้วมันแม่นยำมากขึ้นไหมนะครับ อันนี้ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับซึ่งเมาส์ที่มีสวิตช์คลิกเตี้ยๆอย่างเงี้ยผมจะนึกถึงอ่า Microsoft หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ ตัวนั้นก็เป็นเมาส์ในตำนานเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีของ Ninjutso Katana ครับ ที่เขาจะออกแบบให้สวิตช์คลิกเตี้ยๆนะครับ เหตุผลเดียวกันครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะเพิ่มความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ พื้นผิวครับเขาจะเป็นพลาสติกด้านๆนะครับ ไม่ได้มี texture ขรุขระอะไรนะครับ แต่ก็ไม่ได้เรียบเนียนนะครับ มันยังมีความสากนิดๆนึงนะครับ แล้วก็เป็นฝืดๆนะครับ เป็นความฝืดๆ ก็คือจับได้อย่างถนัดเลยนะครับ เซนเซอร์ครับ เมาส์ตัวนี้ครับใช้ PixArt สามสามเก้าห้า ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเซนเซอร์รุ่นใหม่ครับ แล้วก็เท่าที่ใช้มาก็ไม่ได้มีอาการหลอนใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ด้านล่างครับจะเป็นสวิตช์นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถโยกได้ สี่ จุดนะครับ ถ้าโยกด้านบนก็เป็นการปิดนะครับ แล้วก็สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้นะครับ ปรับ polling rate ได้ แล้วก็ปรับ debounce time ได้ผ่านการโยกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มกดเพื่อที่จะเปลี่ยนค่าต่างๆนะครับ Xtrfy ครับเขาเป็นเมาส์ที่ไม่ต้องลง driver นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถปรับ ดี พี ไอ ละเอียดละเอียดได้นะครับ เขาจะเป็น ดี พี ไอ ที่เซตมาแล้วนะครับ ซึ่งก็หลาย step เหมือนกัน ซึ่งการตั้งค่าต่างๆนะครับจะบอกไว้ในคู่มือหมดแล้วนะครับ นี่ก็เรื่องของ ดี พี ไอ ครับ สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย สี่พัน เจ็ดพันสองร้อย สองหมื่นหกพัน นะครับ จริงๆแล้วพวกเราก็คงใช้แค่ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย สี่ร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นต้องลง driver อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ที่เขาให้มาก็เพียงพอแล้ว แล้วก็การเช็คแบตเตอรี่นะครับในคู่มือก็บอกไว้หมดแล้วว่าเราต้องกดปุ่มอะไรบ้าง กด สอง ปุ่มนี้พร้อมกับคลิกซ้ายค้างไว้ สาม วินะครับ ก็จะมีไฟแสดงตรงนี้ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยคู่มือได้บอกไว้หมดแล้วนะครับ การปรับ polling rate ครับก็บอกไว้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อย หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ debounce time นะครับ ก็สามารถปรับผ่านตัวเมาส์ได้เลยนะครับ สอง สี่ แปด สิบสอง นะครับ ก็ผมแนะนำว่าปรับสักประมาณ สี่ หรือ แปด ก็พอนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ lift off distance นะครับ ก็สามารถปรับได้ หนึ่ง กับ สอง มิลนะครับ แล้วก็ที่แปลกนะครับ ก็จะมีการปรับเรื่องของ motion sync ด้วย motion sync นะครับ เท่าที่ผมเข้าใจคือมันจะทำให้การวาดเมาส์ของเราอ่ะมีความเนียนมากยิ่งขึ้น สมมุตินะครับ เราจะวาดวงกลมใช่ไหมครับ เมาส์ที่ไม่มี motion sync เนี่ยมันก็อาจจะเป็นวงกลมเบี้ยวๆนะครับ แต่เมาส์ที่เปิด motion sync อ่ะมันก็จะเป็นวงกลมที่ดูแบบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าถามผมนะผมจะไม่เปิดนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างเข้าใจง่ายครับ สามารถดูในคู่มือได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องลง driver ซึ่งอันเนี้ยเป็นจุดเด่นของ Xtrfy นะครับ แบตเตอรี่ครับเมาส์ตัวนี้สามารถใช้ได้ประมาณ เจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ครับ เมาส์ตัวนี้ครับชาร์จตรงไหนครับ เพื่อนๆลองหาดูนะครับ เมาส์ตัวนี้ครับชาร์จเมาส์ด้านข้างนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้างหน้าครับ มันเตี้ยจนที่เราไม่สามารถใส่จุดชาร์จได้เลยนะครับ เราต้องชาร์จด้านข้างตรงนี้นะครับ เราก็ต้องแกะจุกยางออกมานะครับ ซึ่งจุกยางตรงเนี้ยเอ่อตอนแกะก็ต้องระวังหายนะครับ บอกไว้ก่อน เพราะว่ามันก็มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็หายได้นะครับ นี่พอเปิดจุกยางออกมาก็จะเจอกับหัว ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วเราก็เอาสายชาร์จหัว Type C มานะครับ เสียบกับด้านข้าง ค่อนข้างแปลกมากครับ นี่ฮะ เสียบไปปุ๊บนะครับ ก็จะชาร์จตัวเมาส์นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ชินเท่าไหร่นะครับ เพราะปกติอ่ะผมจะวางสายเมาส์ไว้ด้านบนใช่ไหมครับ ลากมาจากด้านบนก็จะเสียบจากด้านบน แต่พอตรงเนี้ย มันชาร์จด้านข้างนะครับ คือมันก็ไม่ได้รบกวนการใช้งานของเรานะครับ คือเราสามารถชาร์จไปเล่นไปได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ถูกอุ้งมือเราเนี่ย เพื่อนๆลองดูนะครับ มัน <laughs> มันหลบอุ้งมือมากเลยนะครับ ก็คือไม่ไม่เกะกะแน่นอนครับ แต่มันแค่อาจจะรู้สึกแปลกๆนะครับ แล้วก็เออผมได้เสียบใช้เล่นเหมือนกันนะครับ มันก็เล่นได้นะครับ แต่ก็อืมรู้สึกแปลกๆไปหน่อยครับ เพราะปกติเราก็จะมีสายแค่ด้านบนใช่ไหมครับ พออันนี้เป็นสายด้านข้างมันก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงนะฮะ ตัวเมาส์นะครับไม่ได้มีไฟ อาร์ จี บี อะไรนะครับ แต่ก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ เวลาสมมติกดเปลี่ยน ดี พี ไอ นะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูดีกว่า นี่ครับ แล้วเราก็กดตรงนี้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ตาม ดี พี ไอ ที่เลือกใช้นะครับ จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Xtrfy อ่ะ จริงๆแล้วคือเรื่องของไฟ อาร์ จี บี นะครับ ไฟ อาร์ จี บี ของ Xtrfy เนี่ยผมคิดว่าสวยที่สุดและสวยที่สุดในบรรดา gaming gear ทั่วไปแล้ว แต่ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาแบบเป็นเชิง e-sport จ๋าเลยนะครับ ก็คือจะตัดเรื่องของไฟ อาร์ จี บี ออกไป ก็โอเคนะครับ ผมคิดว่ามันก็ไม่กินแบตดีนะครับ ก็จากการที่ได้ใช้งานนะครับ ผมมีทั้งข้อที่ชอบแล้วก็ข้อที่ชวนให้เพื่อนๆคิดนิดนึงนะครับ ข้อแรกเลยเมาส์ตัวนี้ครับมีงานประกอบและวัสดุที่ดีมากๆนะครับ ผมขอใช้คำว่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวเมาส์เนี่ยมีความแข็งแรงคงทนมากนะครับเขย่าไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์เนี่ยไม่มีการโยกอะไรทั้งสิ้นเลยครับ สวิตช์ดูแบบงานประกอบแน่นหนามาก เพื่อนๆเคยจับเมาส์ที่เวลาเราเอานิ้วไปโยกๆเนี่ยสวิตช์มันจะมีความโยกใช่ไหมครับ แต่มันไม่เกิดขึ้นกับตัวนี้เลย ตัวเนี้ยงานประกอบดีมากนะครับ ข้อสองครับผมชอบสิ่งใหม่ๆที่ Xtrfy กล้าทำนะครับ Xtrfy ครับจะเป็นแบรนด์แรกๆเลยนะครับที่จะมีอะไรใหม่ๆมาเสมอครับ อย่างตัวเนี้ยครับเรื่องของสวิตช์คลิกเนี่ยมันมีความต่ำมากๆ ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะ แล้วก็ผมคิดว่ายังไม่เคยมีแบรนด์ไหนที่ทำได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของสายชาร์จด้านข้างอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะครับ เรื่องของการที่ไม่ต้องลง driver ครับ แต่เราก็สามารถตั้งค่าอะไรต่างๆได้เพียบเลย ซึ่งก็ถือว่า Xtrfy เนี่ยนำแบรนด์อื่นๆในด้านนี้ไปแล้วนะฮะ อีกข้อนึงครับคือเมาส์ตัวนี้ครับไม่ต้องลง driver อะไรเลยนะครับ แต่เราก็สามารถตั้งค่าได้เพียบเลย แต่เราก็ต้องจำให้ได้นะครับว่ากดอะไรคืออะไรนะครับ กดอะไรคือการดูแบตนะครับ กดอะไรคือการปรับค่า debounce time ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องดูในคู่มือหรือว่าก็ต้องจำให้ได้ครับ แต่สำหรับผมผมก็ถือว่าสะดวกนะ เราไม่ต้อง double click เข้าโปรแกรม เราก็สามารถดูปริมาณแบตได้นะครับ เราก็สามารถปรับ ดี พี ไอ ได้ ซึ่งผมคิดว่าเราก็ใช้แค่ไม่กี่อันใช่ไหมใช้แค่ สี่ร้อย แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย แค่นี้เองนะครับ ข้อติแล้วกันครับ อย่างที่บอกครับเมาส์ตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเมาส์อื่นๆใช่ไหมครับ มันมีความแปลกอยู่ แล้วก็ไอ้เรื่องความเตี้ยของสวิตช์ตรงเนี้ยมันทำให้การคลิกของเราเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ เพราะปกติผมจะลงน้ำหนักตรงๆไปใช่ไหมครับ แต่เนี่ยเราเหมือนแบบเราดันตัวเมาส์ให้ถอยหลังเพื่อที่จะคลิกนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างแปลกนะ แล้วก็ตอนที่ผมใช้งานใหม่ๆก็ต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ แต่พอปรับตัวได้มันก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เป็นเมาส์อีกหนึ่งตัวที่ก็คิดว่าเล็งได้แม่นยำอีกหนึ่งตัวนะฮะ ข้อนี้ก็เป็นข้อที่สำคัญเหมือนกันครับ คือเมาส์ตัวเนี้ยไม่ได้มีขายในไทยนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Xtrfy เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากเลยนะครับ แล้วก็เมาส์หลายๆตัวเนี่ยผมได้ใช้เกือบทุกตัวแล้ว น่าเสียดายครับที่ไม่มีขายในไทยแล้วครับ แล้วก็อันเนี้ยผมสั่งจากเว็บไซต์ Mac Gaming มานะครับ ไม่ได้สั่งจากเว็บไซต์ของ Xtrfy นะครับ รู้สึกว่าสั่งจาก Mac Gaming เนี่ยมันจะโอเคกว่านะครับ แล้วก็ค่าตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีโดนภาษีในไทยอีกนะครับ ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ รวมๆแล้วก็ประมาณ สี่พันสามร้อย นะ ประมาณ สี่พันสามร้อย ไม่เกินนี้นะครับ ก็ถือว่าซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับสำหรับ Xtrfy M แปด ตัวนี้ เป็นเมาส์ที่แปลกตัวหนึ่งครับ แล้วก็เป็นเมาส์ที่ถามว่าเออใช้แล้วมันจะทำให้เราเล่นดีขึ้นไหม ผมก็ไม่กล้าตอบครับ แล้วก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่ามันแปลกไหมแล้วก็น่าลองไหม ขอตอบว่าใช่นะครับ มันเป็นเมาส์ที่น่าลองมากนะครับ แล้วก็คุณภาพสูงครับ ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วมันจะเสีย มันจะเบิ้ลอะไรเลย ผมรู้สึกว่าเอ่องานประกอบของ Xtrfy เนี่ยค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ก็น่าลองเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ ppd Channel กับ Xtrfy M แปด ลาไปก่อนครับ เจอกันกับคลิปรีวิวหน้าของเราครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ